พระคาถาชินบัญชร เสียงคำบริกรรมโดย บุญรวย ชาแนล พระคาถาชินบัญชร หากผู้ใดได้สวดภาวนา หรือบริกรรมพระคาถาชินบัญชรเป็นประจำ ไม่ว่าจะยามนั่ง เดิน นอน จะช่วยเสริมสิริมงคลให้เกิดเมตตามหานิยม มีโชคลาภ บังเกิดความโชคดีในทุกด้าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ก็จะแคล้วคลาด จากอันตรายทั้งปวง ก่อนจะเริ่มสวดบริกรรมคาถา ขอให้ตั้งจิต ให้เป็นสมาธิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง กราบบูชาพระรัตนตรัย พุทโธ ธัมโม สังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานัง ปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มะเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชคังปัจชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวารสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิ ชินปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชคังปัจชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวารสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิ ชินปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มะเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชคังปัจชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวารสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิ ชินปัญชเรติ กราบพระรัตนตรัย พุทโธ ธัมโม สังโฆ